หากคุณเคยเป็นคนหนึ่งอะครับที่ รู้สึกแบบว่าเฮ้ย อกหักได้ยังไงวะ เราไม่ได้เป็นอะไรกับเขาเลย ไม่ได้คบกับเขาไม่ได้ถูกเรียกว่าแฟนไม่ได้มีสถานะอะไรกันเลยแต่ทำไมอยู่ดีๆอะถึงเจ็บได้วะ หากคุณเคยเป็นคนหนึ่งอะครับที่ รู้สึกแบบว่าเฮ้ย อกหักได้ยังไงวะ เราไม่ได้เป็นอะไรกับเขาเลย ไม่ได้คบกับเขาไม่ได้ถูกเรียกว่าแฟนไม่ได้มีสถานะอะไรกันเลยแต่ทำไมอยู่ดีๆอะถึงเจ็บได้วะเหมือนเสียใครสักคนไปจริงๆอะอย่างนั้นอะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่เคยมีความรู้สึกอะไรแบบนี้เคยนั่งอ่านแชทย้อนหลังเคยฟังเพลงเดิมๆซ้ำๆแล้วถามตัวเองว่าเอ้ยเรามีสิทธิ์เสียใจขนาดนี้จริงๆเหรอผมไม่อยากบอกอะไรคุณอย่างหนึ่งนะครับความรู้สึกแบบนี้มันไม่เคยสนใจสถานะหรอกเอาจริงๆอ่ะคุณน่ะไม่ได้เจ็บเพราะเขาอ่ะไม่ได้เป็นของคุณแต่คุณน่ะเจ็บเพราะคุณน่ะให้ใจเขาไปแล้วจริงๆแล้วคือความสัมพันธ์บางอย่างเนี่ยมันไม่เคยถูกเรียกชื่อหรอกจริงๆนะแต่กลับทิ้งร่องรอยแผลเป็นอ่ะเอาไว้ชัดที่สุดมันคือความสัมพันธ์แบบครึ่งๆกลางๆครับตื่นมารอข้อความจากเขา หลับไปพร้อมกับความหวังรู้สึกยิ้มทุกครั้งนะที่ชื่อเขาอะเด้งแจ้งเตือนขึ้นมาบ่อยๆทั้งที่ในความเป็นจริงอะครับคือเราอะไม่ได้เป็นอะไรกับเขาเลยและเขาอะก็ไม่เคยสัญญาอะไรไว้กับคุณด้วยคุณเลยโทษตัวเองว่าเอ้ยเราดันโง่ไปเองหรือเปล่าวะเราอะใจง่ายเองหรือเปล่าหรือว่าเราอะคิดไปเองคนเดียวใช่ไหมครับแบบว่ารู้สึกแบบอินไปเองคนเดียวฝ่ายเดียวคิดเข้าข้างตัวเองนะว่าคำพูดบางคำพูดของเขาอะหรือการกระทำบางอย่างของเขาอะ ทิ้งคำตอบอะไรไว้ให้กับคุณแต่ผมอยากให้คุณหยุดโทษตัวเองตรงนี้ก่อนแล้วมองกลับมาตรงที่ว่าเพราะการที่รู้สึกแบบเนี้ย มันไม่ใช่ความผิดครับคุณไม่ได้พลาดคุณแค่เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีหัวใจที่เผลอหวังกับใครบางคนมากไปเฉยๆหรืออินกับใครบางคนมากเกินไปคุณไม่ได้เจ็บเพราะสถานะคุณเจ็บเพราะว่าคุณให้ใจเขาไปแล้วและการให้ใจอะครับเอาจริงนะมันไม่เคยต้องมีสัญญาจริงๆคุณเคยเป็นไหมแบบจากคนที่ไม่คิดอะไรนะกลายเป็นคนที่อยู่ดีๆรู้ตัวอีกทีนะคือเป็นฝ่ายรอเขาไปเฉยเลยรอแชทรอรับสายรอคำว่าคิดถึงที่เขาพูดบ้างไม่พูดบ้างหรือแม้กระทั่งรอแบบแม้แต่อยากจะเจอหน้าเขาอะสักนิดก็ยังดีวะได้หัวใจสูบฉีดขึ้นมาบ้างนะช่วงเวลานั้นนะครับคือคุณจะเริ่มจัดการเวลาชีวิตให้ว่างในตอนที่เขาว่างตรงกับคุณ คุณอาจจะเริ่มดีใจ แค่เพราะเขาอะทักมาหาคุณ หรือแค่เจอหน้าเขาอะทั้งที่นะ จริงๆแล้วอะเขาอะอาจจะทักหาใครอีกหลายคนพร้อมกันก็ได้ ใครจะไปรู้ถูกปะหรือบางทีเนี่ยมันหนักไปกว่านั้นคือคุณรู้แต่คุณอะแกล้งไม่รู้หรือเปล่า จริงๆแล้วครับคือคุณน่ะไม่ได้ตกหลุมรักเขาอะแต่คุณน่ะแค่ตกหลุมรักความหวัง ความหวังที่นี้คืออะไรครับ ความหวังว่าสักวันน่ะมันจะชัดเจนขึ้นมา สักวันน่ะเขาจะเลือกคุณ หรือว่าแบบแม้กระทั่งสักวันน่ะคุณน่ะจะมีความหมายกับเขา หรือบางทีอ่ะแม้กระทั่งนะคุณน่ะอยากจะถามเขาตรงๆเลยนะว่าเฮ้ยตอนนี้เราเป็นอะไรกันแน่เธอหรืออะไร แต่ก็กลัวคำตอบครับมากกว่าความสงสัยเลยเลือกที่จะเก็บไว้ แล้ววันที่เขาหายไปอ่ะหรือเลือกใครอีกคนอ่ะมันไม่ใช่แค่เขาอ่ะที่จากไปนะแต่มันคือภาพอนาคตทั้งหมดอ่ะที่คุณสร้างไว้คนเดียวอ่ะมันพังลงต่อหน้าต่อตา แต่ผมไม่อยากให้คุณฟังตรงนี้ดีๆนะครับว่าคนเราอ่ะมันไม่ได้พังเพราะรักใครสักคนหรอก คนเรามันพังเพราะเราอ่ะพยายามยืนอยู่ในความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายไม่เคยตั้งใจจะมีตั้งแต่แรก บางทีเขาอาจจะไม่ได้ทำให้คุณหวังตรงๆนะ แต่เขาอ่ะก็ไม่เคยหยุดให้อาหารความหวังกับคุณเลย และบางทีเขาอ่ะรับรู้ด้วยนะว่าคุณอ่ะรู้สึกยังไง แต่ก็ไม่เคยรับผิดชอบมันได้สักที และคุณก็ยอมครับ ยอมอยู่ในจุดที่ครึ่งๆกลางๆ เพราะกลัวว่าถ้าเรียกร้องมากไปกว่านี้เขาอ่ะจะหายไป และสุดท้ายอ่ะเขาก็หายไปจริงๆ คุณน่ะไม่ได้แพ้นะ แต่คุณน่ะแค่กำลังเล่นเกมที่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะไม่เคยจริงจังกับมันตั้งแต่แรก และมันไม่แฟร์เลยครับ ที่คุณต้องมานั่งเย็บหัวใจตัวเองที่แตกสลายอยู่ตอนนี้จากความสัมพันธ์ที่ไม่เคยถูกเรียกว่าแฟนจริงปะจริงๆนะมันเคยมีคำพูดในหนังสือจิตวิทยาเล่มหนึ่งอยู่นะที่เขาบอกว่าบางครั้งอ่ะสิ่งที่ทำให้เราเจ็บที่สุดอ่ะมันไม่ใช่การสูญเสียคนที่เรารักครับแต่มันคือการสูญเสียความหวังที่เราอ่ะฝากไว้กับคนคนหนึ่งคุณพอจะเข้าใจความหมายของมันอยู่นะคุณไม่ได้ร้องไห้เพราะเขาอ่ะหายไปแต่คุณอ่ะร้องไห้เพราะภาพอนาคตที่คุณเคยคิดไว้กับเขามันพังลงต่อหน้าต่อตาคุณและที่มันเจ็บกว่าอกหักทั่วไปมันคืออะไรวะมันคือคุณอ่ะไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรเลยไม่มีสิทธิ์งอนเขาไม่มีสิทธิ์ถามเขาด้วยว่าเฮ้ยทำไมถึงไปมีคนอื่นล่ะเพราะในความเป็นจริงอะครับคือเขาอะไม่ได้ผิดอะไรเลยผิดอยู่อย่างเดียวคือคุณเองนั่นแหละที่เผลอเอาใจอะไปผูกกับเขาความสัมพันธ์แบบนี้ครับมันโหดร้ายตรงที่ว่าคุณอะต้องเสียใจแบบเงียบๆเสียใจแบบเล่าให้ใครฟังอะก็เล่าได้ไม่เต็มปากเพราะเดี๋ยวเขาจะบอกว่าอ้าวก็ไม่ได้เป็นอะไรกันนี่ใช่ป่ะแต่คุณอะรู้ดีใช่ไหมว่ามันอะรู้สึกไงมันคือความรู้สึกที่แบบอยากเดินออกมานะแต่ก็ยังหันหลังกลับไปมองช่วงเวลาดีๆก่อนหน้านั้นอยากลืมนะแต่ก็ยังเผลอเช็คว่าเขาอะออนไลน์อยู่หรือเปล่าเขาลงสตอรี่ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่อยากตัดใจได้นะแต่ก็ยังภาวนาให้เขาอะกลับมาคุยกับเราเหมือนเดิมจริงไหมครับแล้วผมก็จะไม่บอกคุณหรอกนะว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเพราะตอนนี้มันยังไม่ผ่านแต่สิ่งหนึ่งนะที่ผมอยากจะบอกคุณให้เข้าใจแบบตรงๆเลยนะคือต่อจากเนี้ยคุณต้องกลับมารักตัวเองให้จริงจังกว่านี้ได้แล้วครับ รักตัวเองให้มากพอที่จะไม่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกับใคร รักตัวเองมากพอที่จะไม่ยอมเป็นตัวเลือกของใครบางคน และถ้าวันนี้คุณยังออกมาไม่ได้ มันก็ไม่เป็นไรเลยครับ แต่อย่าโกหกตัวเองว่ามันไม่เป็นอะไร เพราะมันเป็น คุณไม่ได้อ่อนแอที่ยังรู้สึกอยู่ฟังผมนะ คุณแค่รักโดยที่อีกฝ่ายไม่ได้รักเท่าคุณเท่านั้นครับ และนั่นนะครับ มันไม่ใช่ความผิดอะไรคุณเลย วันหนึ่งคุณจะเริ่มรู้สึกเฉยๆกับมันไปเอง ไม่ใช่เพราะคุณไม่เคยรักเขานะ แต่เพราะว่าคุณรักตัวเองมากกว่าเขาไปแล้ว รักแบบที่จะไม่ยอมอยู่ในที่ที่คุณต้องเจ็บซ้ำๆ คุณอาจจะเริ่มเข้าใจดีว่าความสัมพันธ์ที่ดีอะครับ มันไม่ควรทำให้ใครต้องตั้งคำถามกับคุณค่าของตัวคุณเอง ความสัมพันธ์ที่ดีอะครับ มันไม่ควรทำให้คุณรู้สึกว่าเราควรต้องรอเขาไหม เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคนที่ใช่ครับ จริงๆนะ เขาจะไม่ปล่อยให้คุณต้องรอเขานะ รออยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแน่นอน เชื่อผมเลย เขาจะพยายามเคลียร์ตัวเอง จัดการตัวเองทุกอย่างเพื่อให้เขาพร้อมที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เพราะว่าเขาเห็นคุณค่าของคุณจริงๆ และถ้าวันนี้เนี่ยคุณยังเจ็บอยู่ ยังคิดถึงเขาอยู่ ยังอยากร้องไห้คนเดียวอยู่บ่อยๆนะ ผมไม่อยากให้คุณรู้ไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าความรู้สึกของคุณมันมีคุณค่าเสมอ ไม่ว่าคุณจะมีสถานะอะไรกับเขาก็ตาม และคุณเองก็จะไม่เสียใจอะไรเลย ที่ได้เลือกเดินออกมาจากคนคนหนึ่งที่ทิ้งสถานะไม่ชัดเจนเอาไว้กับคุณตอนนั้นสุดท้ายนี้ครับผมขอให้คุณตื่นจากความรู้สึกที่ว่าคุณยังเจ็บอยู่กับคนคนหนึ่งให้ได้โดยเร็วนะครับ และที่สำคัญเลยนะหากคุณชื่นชอบคลิปนี้หรือเนื้อหาแบบนี้ของผมนะครับ หรือว่าคุณแค่ผ่านมาและเห็นว่าคลิปนี้ของผมมันมีประโยชน์สำหรับคุณไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้านล่าง และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในโอกาสต่อๆไปนะครับผมชื่อคิมนะครับ Kim Natthaphong จะอยู่เป็นเพื่อนคุณครับ